ละครสั้นเรื่อง ทำไงดีเมื่อติดเกาะ ไปรับชมกันเลย วันนี้ช่วงวันหยุด แสนสบายตั้งห้าวันวันหยุดเอเปก เราก็มีโอกาสมาเที่ยวสัก วันยังก็ยังดีนะ อากาศสดชื่นไม่ได้เจอแบบนี้มันหลายเดือนละ มาพักผ่อน สบายเลย เด็กๆไปเล่นได้เลยนะ เดี๋ยวแม่ขอพักผ่อนก่อน โอเคค่ะแม่ ครับแม่ เราไปเล่นกันไหม ไปสิแม่ให้เล่นเราก็ต้องเล่น ไป เล่นแปะแข่งกันป่ะ แต่เรามีกันแค่สองคนน่ะ วิ่งไล่จับ ก็ได้ ใครแพ้เป็นนะ โอเค ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบฮ่าฮ่าเธอเป็นเอ้ย อย่าให้จับได้ละกันนะ ฮ่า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  สนุกจังเลยสนุกจังเลย ฮ่าฮ่าฮ่าจับไม่ได้ฮ่าฮ่าฮ่าจับไม่ได้หรอก จับไม่ได้หรอกจับไม่ได้หรอก เธอไม่มีทางจับได้ฮ่าฮ่าเพราะฉันเป็น The Flash เล่นนะ เลิกเล่นเถอะ เราไปว่ายน้ำกันไหม ไปสิ เย้ไปว่ายน้ำกัน โห แดดแสงแดดแยงตามากเลยแสบตาไปหมดเลยพี่ จริง <laughs> เอ๊ะนั่นเกาะอะไรอ่ะอยากไปอ่ะ เล่นน้ำดีกว่าเล่นน้ำดีกว่า <laughs> เอ๊ะเอ๊ะทำไมมันลึกขึ้นน่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยผมว่ายน้ำไม่เป็น ช่วยด้วย แล้วสองคนนี้ ก็โดนพัดไปที่เกาะแห่งหนึ่ง อืมเอ๊ะ พี่พี่ที่นี่ที่ไหน พี่ที่นี่ที่ไหน อืมก็ที่ มาพี่จะนอน มาดู เฮ้ยที่นี่ที่ไหนอ่ะ มันจะเป็นเกาะนะพี่แต่นั่นคือแม่เรามันเกาะมันไม่ไกลเลยแต่ เราจะว่ายน้ำไปยังไงอ่ะเราก็ไม่ได้เอาห่วงยางมาด้วยอ่ะ ทำไงดีอ่ะ วิธีที่หนึ่งตั้งสติ พี่เรามาตั้งสติกันไหม พอแบบจะได้สมองปลอดโปร่ง เออเออได้ได้ได้ สมาธิทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูเขาใหญ่กว้าง แต่ใจน่าจำเย็น ภูผาพาอากาศ ดำเบา โอเค เหมือน มันจะไม่ช่วยผลเลยนะ แล้วมันแบบสมองแตกตื่นอยู่เลยอะ วิธีที่สอง หาอะไรกิน หาอะไรกินกันไหมหิวแล้วอะพี่ แต่บนเกาะนี้มีอะไรกินบ้างอะ เอ๊ะนี่ไง ต้นมะพร้าว แต่มันสูงมากเลย หนูเคยดูในหนังมา เขาให้เขย่าเขย่า ต้นมะพร้าวแล้วมันจะหล่นออกมาจริงหรือเปล่า ลองดูดิ ถ้าเกิดมันหักแล้วก็หล่นมาล่ะ ไม่เป็นไรหรอก ลองทำดู มาช่วยกันดิพี่ ไม่งั้นเดี๋ยวก็อดกินหรอก นี่แน่ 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 เฮ้ย เหมือนมันจะหล่น ผลักผลักออกมา อืมได้เมื่อโอเคได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยได้กินแล้วได้กินแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันอยู่ตรงเนี้ย ออกมาหยิบหยิบหยิบ นี่มันอยู่ตรงนี้ หยิบได้ไหมเนี่ย มันอยู่ตรงนี้เนี่ยพี่ มาอยู่มาแล้วมาช่วยกันหยิบหน่อย พี่ไม่ต้องกินเลย มาช่วยกัน อีกลูกหนึ่งพี่หยิบเองนะ เพราะลูกนี้หนูเป็นคนหยิบ งำงำงำ นะอืมแต่ มันยังไม่แตกเลยอ่ะ ทุบดิ เอาตัวลงไปแล้วก็เหยียบเลยนะ เออ ทึบ อึบ ทึบ ทึบ ไม่ช่วยเลย มาช่วยกันดี มาฉันทำเอง พี่อ้วนพี่ก็ต้องทำได้ ไม่ให้กินเลยเดี๋ยวก่อน นี่แน่เฮ้ยแตกแล้วแตกแล้ว ดูดเลย อร่อยพี่พี่เก็บเองเลย ไม่กิน ฮ่าฮ่าอิ่มแล้ว แต่ มันหิวข้าวอ่ะนี่เป็นน้ำมะพร้าวอะยังไง อยากกินข้าวจับปลากินดิ โอ้ยคิดอะไรให้เป็นไปได้หน่อยหนูไม่กล้าฆ่าสัตว์ เฮ้ยเราจะกินอะไรอ่ะ ไม่รู้ ตอนเนี้ยพี่หิวน้ำมากเลย ก็จะเขย่าเหมือนกัน แต่ฉันขอกินลูกเดียวกับเธอก่อน อะไรอ่ะ หนูสากหามานะพี่ ไม่เป็นไรหรอก อร่อย <laughs> โอ้นิสัยไม่ดีเลย แล้วไงอ่ะ ถ้าเกิดออกไปได้ฟ้องแม่ แล้วแต่ หาอะไรกินดีอะไม่มีอะไรกินเลยอะ หิวก็หิว นั่นสิพี่ วิธีที่สามหาความช่วยเหลือ ถ้างั้นเรามาส่งเสียงหาความช่วยเหลือกันไหมเราจะได้รีบไปกินข้าว โอเคเลย เริ่มจากใช้เสียงก่อนละกันนะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ เหมือนวิธีนี้จะไม่ได้ผลนะพี่ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ <laughs> ใครก็ได้ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยหน่อย พวกเราติดเกาะอยู่ตรงนี้ค่ะ ใครก็ได้ช่วยด้วย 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 เอ๊ะ นี่มันเสียงลูกเรานี่นา คุณ คุณ อะไร ผมกำลังจะหลับจะนอน มีมีอะไรเหรอ ได้ยินเสียงลูกขอความช่วยเหลือไหม ช่วยด้วย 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 ช่วยด้วยครับ เฮ้ย นั่นสิ แต่ แล้วตัวอยู่ไหนอะตัว ตัว ตัวเขาอะ รูปร่างอะแล้วลูกอยู่ไหน ไม่รู้ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย เอ๊ะ รู้สึก ได้ยินเกี่ยวกับตรงนี้ ลองว่ายน้ำไปดูไหมคุณ เหมือนฉันจะเจอสิลูกนะ นั่นไง แม่ มาเร็วคุณ หนูไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงลูก แม่บอกแล้วไง แต่แม่บอกว่าเล่นอะไรก็ได้ไงคะแม่ แต่ หืม มาคุณ คุณไปอยู่ฝั่งก่อน เดี๋ยวฉันจัดการเอง โอเค แม่มาแล้ว แล้วพวกหนูขึ้นมาได้ยังไง ก็คือหนูไปว่ายน้ำอ่ะ แล้วหนูก็แบบ เหมือนจะแบบ แล้วก็จะลอยมาตรงนี้หนูไม่รู้อ่ะ เฮ้ยทีหลังก็เล่นแค่เกาะกองทรายไปตรงนั้นนะ อย่าไปเล่นเกี่ยวกับน้ำนะ ไม่งั้นเดี๋ยวแม่ไม่พาไปแล้ว เดี๋ยวแม่ไม่พามาแล้วเนี่ย ไป ก็อันนี้ดื่มน้ำมะพร้าวกันเหรอโหเก่งนะเนี่ย เก่งนะ เรียนลูกเสือมาแน่เลย เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ยถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะจุ๊บ บ๊ายบาย ทีหลังนะอย่าไปว่ายน้ำอีกนะ ยิ่งว่ายน้ำไม่เป็นอยู่ เคยเรียนว่ายน้ำแต่ก็ไม่เคยจำ